สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆดังนี้ วันนี้เวลา 10:26 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 44 ขอนแก่นเกมส์เฝ้ารับพระราชทานไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ 22 ถึง 30 มกราคม 2568 ที่สนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 44 ขอนแก่นเกมส์จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาเล่นกีฬาฝึกทักษะเพื่อพัฒนาสมรรถภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์มีจิตใจที่เปี่ยมด้วยความมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัยมีวินัยเสียสละและอดทนเป็นการยกระดับมาตรฐานทางการกีฬาภายในประเทศให้สูงยิ่งขึ้น เวลา 11:33 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรี ในการนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากนั้นเสด็จไปอาคารประมวลพลาศิลป์ทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องในงานวันทหารม้าประจำปี 2568 ซึ่งศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจัดขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและรำลึกถึงพระมหาวีรกรรมอันกล้าหาญและพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทรงต่อสู้กับข้าศึกเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2309 ณ บ้านพรานนก ปัจจุบันคือพื้นที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยได้ทรงม้าพร้อมด้วยทหารเอกคู่พระไทย 4 นายรวม 5 ม้าเข้าต่อสู้กับทหารเมียนมาที่มีมาถึง 30 ม้าจนทรงได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดทหารม้าจึงถวายพระเกียรติและยกย่องให้ทรงเป็นบุรพาจารย์การรบบนหลังม้าและทรงเป็นพระบิดาของเหล่าทหารม้าถือเอาวันที่ 4 มกราคมของทุกปีเป็นวันทหารม้า ทั้งนี้ศูนย์การทหารม้ามีหน้าที่วางแผนอำนวยการกำกับการและดำเนินการฝึกศึกษาเกี่ยวกับวิทยาการและกิจการของเหล่าทหารม้ารวมถึงดำเนินการวิจัยและพัฒนากำหนดหลักนิยมและจัดทำตำราในทางวิทยาการที่เกี่ยวข้อง ภายหลังทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสร็จแล้วเสด็จออกณห้องทรงงานพระราชทานพระวโรกาสให้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกและคณะเฝ้าถวายสิ่งของและอุปกรณ์เครื่องแต่งกายพร้อมด้วยเครื่องประกอบเครื่องแต่งกายนายทหารชั้นยศพลเอกซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารรับราชการและพระราชทานพระยศทหารจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลโทหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกอัตราพลเอกและพระราชทานพระยศเป็นพลเอกหญิงทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกนายทหารและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เฝ้าถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2568 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจอันเป็นคุณูปการต่อศูนย์การทหารม้าในด้านต่างๆทรงมีพระดำริให้จัดสร้างโรงฝึกขี่ม้าหลังคาสูงและปรับปรุงคู่มือวิชาการขี่ม้าให้ทันสมัยเพื่อยกระดับสู่ความเป็นสากล นอกจากนี้มีพระประสงค์ให้ผู้เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรของโรงเรียนทหารม้าศูนย์การทหารม้าเข้าทำการฝึกศึกษาดูงานและปฏิบัติงานจริงที่หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่10ตำรวจโทภานุวัฒน์จันทรมาศ10ตำรวจโทเจนวิทย์ดิสถะและ10ตำรวจโทอิสมาเอลอาลมาดที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายจุดชนวนระเบิดขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรสายบุรีตั้งด่านจุดตรวจบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านกลาพอ ตำบลเตราะพรอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2568 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานี ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบตำรวจปัฐพงษ์เสียมไหมที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ทั้ง 4 คนรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ ที่จังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจตรีกิตติศักดิ์ด้วงเรืองที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายจุดชนวนระเบิดขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรสายบุรีตั้งด่านจุดตรวจบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านกะลาพอตำบลเตราะพรอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2568 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์จังหวัดยะลา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่สิบตำรวจตรีกิตติศักดิ์รวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ ที่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจเอกคามินศรีประเสริฐที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่สิบตำรวจเอกคามินรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดน่าน วันนี้ที่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านศพขุนตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน นายพรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ เชิญสิ่งของพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ประชาชนและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ มีเลขาธิการกปร.มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะอนุกรรมการร่วมในพิธี ประกอบด้วยเสื้อกันหนาวเด็กมอบแก่เด็กในโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านศพขุน 333 ตัว และโครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกอกบ้านจูน 24 ตัว ถุงพระราชทานมอบแก่ประชาชนและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านศพขุน 211 ถุง และโครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกอกบ้านจูน 126 ถุง โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านศพขุนดำเนินการสนองพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรดินและป่าไม้พัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรและส่งเสริมให้มีส่วนร่วมจัดการทรัพยากรป่าไม้ต่อต้านการลักลอบนำยาเสพติดเข้าพื้นที่ ปัจจุบันประชาชนมีจิตสำนึกร่วมกันอนุรักษ์ป่าไม้เกิดการเรียนรู้ทำการเกษตรอย่างถูกวิธีปลูกหญ้าแฝกและทำนาแลกป่ามีอาชีพมั่นคงพึ่งพาตนเองได้ ช่วงบ่ายเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยความมั่นคง 3 หน่วยงานในพื้นที่อำเภอแม่จริมจังหวัดน่านได้แก่ฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านสว่างตำบลหนองแดงฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านน้ำปี้และฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านน้ำปูนตำบลน้ำพาง องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน จากนั้นได้ติดตามการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำน้ำแหงอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลนาน้อยอำเภอนาน้อยเป็นโครงการที่เกิดจากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีสำนักงานกปร.ร่วมกับกรมชลประทานสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการเพิ่มศักยภาพการกักเก็บน้ำให้เพียงพอกับพื้นที่การเกษตรที่เพิ่มมากขึ้น สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 8 มกราคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 มกราคม 2568 พร้อมกันนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาวันที่ 8 มกราคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันที่ 7-9 มกราคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะวันพรุ่งนี้เวลา 2 ทุ่มนะคะ